มาดูวิธีลงข้อมูลในไฟล์ Excel เพื่อที่จะเป็นฐานข้อมูลใช้ในปีหน้า ตรงนี้ที่เป็นไฟล์ Excel ส่งให้ช่องแรก จะเขียนว่าโคราชก็คือเป็นลูกค้าทั้งหมดที่เคยซื้อกับเรา ซึ่งเอาออกมาจากโปรแกรม Stock Sort Out ที่อยู่ที่โคราช นครราชสีมา แต่ก็ไม่จำกัดว่าซื้อกับใคร ก็คือจะส่งให้ทำทีละจังหวัดจะได้ไม่สับสน คราวนี้วิธีทำก็คือมันจะมีช่องหัวตารางอยู่เป็นสีแดงๆ เนี่ยก็ต้องกรอกให้มันครบมากที่สุด ไอ้ช่องดอกจันคือสำคัญมาก ต้องกรอกให้ครบ ใส่ก่อน ตรงเนี้ยสำคัญมาก การใส่ก็คือถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ จะใส่เป็นเลขเรียงกัน ไม่มีขีด แล้วก็ใส่แค่อันเดียว แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ใส่เรียงๆกันมาแบบนี้ผิด ก็คือเลือกแค่อันเดียว ส่วนอันอื่นก็เอาไปใส่ช่องข้างหลัง เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง คราวนี้บางคนมีปัญหาที่ว่าเวลาใส่แล้วเลขศูนย์หาย เราก็ต้องคลิกแบบนี้ แล้วก็ลองดูคำว่า format cell เปลี่ยนให้เป็น text แบบนี้ก็จะสามารถใส่เลขศูนย์ข้างหน้าได้ เปลี่ยนก่อน คราวนี้เราจะมาดูวิธีการลงก็คือเราจะมีช่องที่เขียน อันนี้เขียนจังหวัดเลยว่าโคราช แล้วตรงนี้เป็นคือผู้ติดต่อ เดี๋ยวจะอธิบายทีละอันนะ แล้วก็นี่ก็คือ data data หมายถึงตัวเนี้ยเป็นชื่อทีมงานของเราว่ามีใครบ้าง อันนี้จะต้องเอาไปใส่ตรงช่องของผู้ขาย แล้วก็แท็กลูกค้า แท็กลูกค้าก็คือเราอยากจะให้แท็กว่าลูกค้าแต่ละรายเป็นยังไงบ้าง ก็จะให้แท็กโดยใช้คำพวกนี้เท่านั้น อย่างเช่นคำว่าโรงงานแล้วก็ตามด้วยคอมมาแล้วก็จัดซื้อคอมมา VIP คอมมาแต่ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ก็ยังไม่ต้องลง อย่างเช่น เดี๋ยวจะยกตัวอย่างลูกค้าที่ชื่อ PPMP Product ตรงนี้เราก็จะเอาชื่อลูกค้า Copy ไปแล้วก็ไปใส่ที่รายชื่อผู้ติดต่อ เข้ามาในซอสแล้วก็ดูตรงลูกค้าแล้วก็มาที่ผู้ติดต่อแล้วก็วางลงไปเลย แล้วก็กด Enter 1 ที ก็จะขึ้นมาให้เราก็กดเข้าไป เวลาเราดูเราเลื่อนลงมาดูข้างล่างจะมีประวัติการขาย คราวนี้ อันนี้จะเป็นหมายเลข invoice แล้วก็ปีที่ซื้อ คราวนี้ก็จะข้างล่างก็จะเป็นสินค้าหลายตัว ไม่มีสินค้าเหมือนจะไม่มีสินค้าประจำ เพราะว่าดูแล้วดูซื้อกระจายหลากหลาย คราวนี้เราจะลงตรงเนี้ยเป็นข้อมูลที่เราจะต้องรวบรวมสรุปมาแล้วก็มาลงบันทึกตรงช่อง Excel ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ช่อง Excel ข้างหลังสุดก็คือตรงโน้ตตรงนี้ ก็คือจะต้องสรุปว่าลูกค้าคนเนี้ยซื้อสินค้าเราอะไรบ้าง ซื้อเมื่อไหร่ ซื้อกี่ครั้ง ยอดสูงสุดเท่าไหร่ ยอดต่ำสุดเท่าไหร่ โดยเวลาที่เราเปิดมาดูตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องสรุปข้อมูลลูกค้า แล้วก็เอาไปวางสรุปคำพูดของเราในครูสมพงษ์ ครูสมพงษ์ก็คือ GPT ตัวหนึ่งที่พี่เทรนมาให้แล้ว เพื่อที่จะมาช่วยเราสรุปโน้ตสั้นอย่างเป็นระบบ เวลาจะคุยกับครูสมพงษ์เราก็เปิดครูสมพงษ์ขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็คุยกับครูสมพงษ์ได้เลย อย่างในกรณีนี้ เราก็จะต้องบอกครูสมพงษ์เป็นสรุปว่าลูกค้าเคยซื้อกับเราปีไหนบ้างกี่ครั้งก่อน ลูกค้าเคยซื้อกับเราปีไหนบ้างกี่ครั้ง สูงสุดมูลค่าเท่าไหร่ ต่ำสุดมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็สินค้าที่ซื้อประมาณไหน เดี๋ยวเราจะพูดกับครูสมพงษ์แล้วก็ให้ครูสมพงษ์สรุปให้ คราวนี้เราลองอ่านดูว่าจะคุยกับครูสมพงษ์ยังไง ลูกค้ารายนี้เราก็ต้องเขียนว่า ลูกค้าซื้อสินค้าปี 2562 1 ครั้ง ปี 2563 2 ครั้ง ปี 2564 1 2 3 4 5 6 6 ครั้ง ปี 2564 6 ครั้ง ปี 2562 เอาใหม่นะ ปี 2562 ซื้อ 1 ครั้ง ปี 2563 ซื้อ 2 ครั้ง ปี 2564 ซื้อ 6 ครั้ง ปี 2565 ซื้อ 2 ครั้ง 2566 ซื้อ 4 ครั้ง ปี 2567 ซื้อ 3 ครั้ง และปี 2568 ซื้อ 2 ครั้ง มูลค่าต่ำสุดที่ซื้อคือ 419 บาท นะ มูลค่าสูงสุดที่ซื้อคือ 5,958 บาท สินค้าที่ซื้อ เพศใบตัดหินขัด ลูกยาง เป็นการซื้อแบบกระจายไม่มีสินค้าหลัก ส่วนผู้ติดต่อชื่อคุณศิริรัตน์ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นจัดซื้ออันนี้ไม่มีระบุมาให้ ตรงนี้นะ ก็คืออันนี้ที่อ่านไปเมื่อกี้แหละ ที่บอกว่าลูกค้าซื้อปี 2562 ซื้อ1ครั้ง 2563 ซื้อ2ครั้ง ก็คืออ่านตามนี้เลย นี่ไง ปี 2562 1ครั้ง 2563 2ครั้ง 2564 กี่ครั้ง แล้วก็มูลค่าสูงสุดนะ ดูครูหายไปไหน มูลค่าสูงสุดที่ซื้อเนี่ย มูลค่าสูงสุดที่ซื้อ มูลค่าต่ำสุด แล้วก็สินค้าที่ซื้อเป็นประเภทไหนบ้าง ครูสมพงษ์เขาก็จะสรุปให้ว่าลูกค้าซื้อปีละ 1-6 ครั้ง ปี 2562 ถึง 2568 ยอดซื้อต่อครั้งอยู่ประมาณเท่านี้ สินค้าที่ซื้อคือใบตัด แบบกระจาย ซื้อแบบกระจายไม่มีรายการหลัก โดยบทบาทของคุณศิริรัตน์ คุณศิริรัตน์ก็คือที่มันอยู่ในตรงเนี้ย เนี่ย ที่อยู่ในตรงนี้ ก็คือยังไม่แน่ชัดว่าเป็นเจ้าของหรือจัดซื้อ อันนี้ก็คือก๊อปไปได้เลยนะ ก๊อปไปได้เลย แล้วก็ถ้าจะมีอะไรเพิ่มเติมก็เพิ่มไปเลย ถ้าเป็นเจ้าของงานเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของลูกค้าจะเพิ่มอะไรตรงเนี้ย นอกจากนี้ก็เพิ่มได้เลย แต่ว่าอันนี้อ่านจากข้อมูลมันก็ได้แค่นี้นะ คราวนี้พอได้มาเสร็จปุ๊บเราก็ก๊อปมาวางตรง อันนี้ก็คือนี่เนาะ PM อยู่ตรงนี้ ก็ก๊อปมาวางตรงโน้ตช่องนี้ได้เลย แบบนี้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วคราวเนี้ยมาถึงอีเมลตรงเนี้ยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีก็หาใส่มันให้ด้วย ส่วนเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ให้เลือกแค่เบอร์เดียว ส่วนตัว contact ตรงเนี้ยกับเบอร์โทรตรงเนี้ยเราก็ต้องเอาไปใส่ตรง contact ตรงผู้ติดต่อตรงนี้ เดี๋ยวเราเอามาวางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือให้เลือกแค่เบอร์เดียวก็คือต้องตัดทิ้งเลย เลือกแค่เบอร์เดียวแล้วก็เป็นเบอร์ที่เรียงต่อกันไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีเครื่องหมายอะไรคั่นเด็ดขาด แล้วคราวนี้มาตรงที่อยู่ตรงเนี้ย street แต่ว่าก็คือใส่ที่อยู่นั่นแหละ ก็คือเอาตรงเนี้ยทิ้ง ตรงนี้ก็คือเป็นรหัสไปรษณีย์เนาะ ตัดทิ้ง delete เลย cut ก็ได้ cut แล้วก็เอามาใส่ช่องนี้ ใส่ช่องนี้เนี่ย ตรงนี้ไม่เอา ใส่ที่ช่องนี้ได้เลย แบบนี้ แล้วก็ส่วน Sales Person ตัวเนี้ยจะอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของ ใครเป็นคนขาย จะมอบงานนี้ให้เซลล์คนไหน เราดูจากเซลล์คนล่าสุดก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในซอสว่าใครขายล่าสุด เก๋ ก็เก๋ เก๋ชื่ออะไร ก็มาดูตรงนี้ มาดูตรงข้อมูลติดต่อเก๋ก็คือเกสร ปี้ลงไป อันนี้อาจจะเป็นชื่อของคนขายคนล่าสุด แล้วแท็กจะแท็กอะไร แท็กเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าเป็นโรงงานเป็นโรงกลึงซื้อมาขายไปฮาร์ดแวร์จัดซื้ออย่างเงี้ย ก็คือเป็นแท็กที่ต้องใส่ลงไป ถ้าดูจากชื่อ ให้เดาไม่ได้เลยว่าเป็นอะไรอะนะ ถ้าไม่รู้จริงๆก็อย่าเพิ่งใส่ ถ้าเรารู้แล้วเราค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้ แต่ คิดว่าน่าจะใส่ในส่วนของรายย่อยเข้าไปอะ เอารายย่อยเข้าไปเพราะว่าไม่ได้ซื้อเยอะ ไม่ได้ซื้อเยอะก็ใส่เป็นรายย่อย นะ เพจไว้ตรงนี้ ถ้าตรงไหนที่ไม่รู้จริงๆ อย่างเช่นเราไม่รู้ว่าเป็นโรงงานหรือขายต่ออย่างเงี้ย ถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นโรงงานหรือซื้อมาขายไปหรือฮาร์ดแวร์อย่าใส่นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลสำคัญ ถ้าเขามาซื้อหน้าร้านก็ต้องใส่ว่าซื้อหน้าร้าน เราจะได้ดูจะได้สต็อกของหน้าร้านให้ถูก หน้าร้านไหนก็ซื้อหน้าร้าน ก็คงจะเป็นหน้าร้านสาขาที่ใกล้นั่นแหละ ก็ใส่มาซื้อหน้าร้าน ลูกค้าใครก็คงจะไปซื้อกับคนนั้นน่ะ อย่างนี้ก็ใส่แท็กใส่โน้ต แค่นี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งรายนะคะ แต่คราวเนี้ยตรงส่วนเมื่อกี้ที่ก๊อปชื่อ อย่างสมมติว่าบริษัทเนี้ยติดต่อกับคนที่ชื่อสิริรัตน์ก็คือก๊อปมาไว้ช่องนี้ เพราะว่ามันต้องลงแยกกันระหว่างบริษัทกับผู้ติดต่อ เวลาเราลงอ่ะ เราก็จะต้องเอาชื่อบริษัทมาใส่ช่องนี้ ใส่ช่องนี้ แล้วก็ชื่อคนติดต่อมาใส่ช่องนี้ ลืมบอกไปอย่างว่าถ้าสมมุติเป็นบริษัทเนี่ยมันจะต้องใส่คำว่าสำนักงานใหญ่เพิ่มเข้าไปให้ด้วยนะ ทีนี้เบอร์โทรศัพท์น่ะเลขศูนย์หายแก เราก็ทำอย่างนี้นะ แล้วก็ไปคลิกขวาทีนึง แล้วก็ไป format cell แล้วก็ไป text กดโอเค แล้วคราวนี้เราลากไปก็จะสามารถใส่เลขศูนย์ได้แล้ว ลองดูเอาใส่ได้ไหม โอเค อ้าว ใส่ไม่ได้ ทำไมใส่ไม่ได้ เอาใหม่ format Format Cell แล้วก็เป็น Text ใส่เลข0เพื่อสักใส่เลข0อ่ะใส่ใหม่ ได้ไหม อ่ะใส่ได้แล้ว ก็คือมันส่วนใหญ่มันตั้งค่า ถ้าไม่ตั้งค่าเป็น text ก็จะใส่เลข0ไม่ได้ คราวเนี้ย คนอันนี้คือชื่อลูกค้าที่ติดต่อ ของเป็นอยู่บริษัทนี้อ่ะเราก็ใส่ชื่อบริษัทลงไปแล้วก็เบอร์โทรฝ่ายขายคราวนี้ sales person บางทีอ่ะหลายบริษัทน่ะ มันจะมีหลายคนติดต่อแล้วก็ หลายคนของเราอ่ะจะมีหลายคนขายด้วยอย่างเช่น บริษัท A ก็อาจจะมีเก๋ขายแอนขาย หรือไม่ก็บริษัท A เป็น เก๋ขายให้กับคุณศิริรัตน์แอนขายให้กับคุณสมพงษ์อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแยกเซลล์ตรงนี้ได้เลยเราก็ต้องใส่ลงไปด้วยว่าเซลล์คนที่ขายให้คุณศิริรัตน์นี้ชื่ออะไร ตัวนี้เราไม่รู้เราก็อาจจะใส่เป็น คนเดิมไปก่อน คราวนี้ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ Tax ID ตรงนี้ก็ต้องใส่ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ มั่วมันจะกรอกข้อมูลให้เรามั่ว Tax ID Tax ID ของบริษัทเนี้ยค่ะเอามากรอกใส่ตรงนี้ด้วย ส่วนแท็กตรงนี้ เราจะแท็กเป็นจัดซื้อ แท็กตรงนี้ถ้าเป็นคนมันก็จะแท็กได้แค่ตรงนี้แหละ เนี่ยตำแหน่งงานเนี่ย เป็นจัดซื้อหรือช่างหรือเจ้าของ แท็กได้ประมาณนี้นะ อันนี้เรายังไม่รู้อ่ะเราก็ยังไม่แท็กอ่ะ reference ตรงนี้ก็ต้องใส่ reference ก็คือ รหัสลูกค้าก็คือลอกมาจากอันนี้ ส่วนโน้ตตรงนี้นะสามารถใส่ตามสบายได้เลยนะอย่างเช่นว่าจัดซื้อคนเนี้ย เหมือนกับเขาเรียกว่าเป็น persona ว่า เป็นยังไง ก็ ตรงนี้พูดถึงเรื่องของ โน้ตตรงนี้เนาะอาจจะถ้าเรามีความรู้จักลูกค้าคนนี้เราก็อาจจะใส่ตรงนี้ว่าเป็น ชอบให้โทรชอบให้โทร ไม่ชอบ ให้ ตามบ่อย อย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่ได้ก็คือเป็นลักษณะของลูกค้าคนเนี้ยคุณศิริรัตน์เนี่ย เราก็ใส่อย่างนี้ไปได้เลย